พลตรีวีรชนสุคนธปฏิภาค รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้นำเรื่องการถอดยศพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วขณะนี้รอการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาจากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปส่วนการพิจารณาเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะพิจารณาต่อไปค่ะ
ก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับ ก็ได้มีการทูลเกล้านะครับ แล้วก็รอว่าจะ ลงมาเมื่อไหร่ยังไงนะครับ
คือทูลแล้วเรียบร้อย
ทูลแล้วครับ
หลังขั้นตอนเรื่องการถอดยศไปแล้วเนี่ยกระบวนการเรื่องของการ ริบขอคืนเครื่องราชเนี่ยจะต้องดำเนินการต่อไปเลย
เครื่องราช
ก็เอาทีละเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็เรียนว่า ให้มันเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยอยาก ให้หากให้สื่อ อะไรอะ ไม่ต้องมองไปข้างหน้ามากนัก ให้มันเป็นไปตามขั้นตอนว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหน ต่อไปเป็นขั้นตอนไหน มันจริงมันมีเรื่องหลายเรื่องที่น่าจะต้องให้ความสนใจมากกว่านี้นะครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงความคืบหน้าเหตุระเบิดแยกราชประสงค์และท่าเรือสาทรนะครับว่าที่ผ่านมาได้มีการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายรายด้วยวิธีทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งขอให้ทุกฝ่ายให้เวลากับเจ้าหน้าที่ในการสอบสวนเพราะยังไม่สามารถระบุได้ว่าบุคคลที่ถูกจับตัวและออกหมายจับเป็นคนของสัญชาติใดหากระบุไปก่อนที่จะมีการสอบสวนเสร็จสิ้นก็จะเป็นผลกระทบกับประเทศนั้นๆ
ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุระเบิดดังกล่าวนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับชาวอุยกูร์นั้นพลตรีวีรชนบอกว่ามีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งค่ะแต่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของผลประโยชน์การค้ามนุษย์ นอกจากนี้พลตรีวีรพลก็ยังกล่าวถึงกรณียกเลิกพาสปอร์ตของนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและการนำพรรคเพื่อไทยว่าไม่ได้เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูแต่หากมีสิ่งที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งกระทบต่อการทำงานของคสช.เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบและที่ผ่านมาก็ได้มีการตักเตือนไปแล้วค่ะ